สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะฮะ กับวันนี้ พามาชมรถคันนี้ดีกว่าครับ ก็สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงอยู่ตอนนี้ หรือว่าที่ทำเรื่องไปแล้วนะครับ ยังไม่ได้รถนะครับ เดี๋ยวผมมาชมคันนี้ดีกว่าครับ รถรุ่นนี้ก็คือ ทำเรื่องแล้วมีรถส่งมอบได้ทันทีนะฮะกับคันที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยกับ รุ่น X Series นะครับ หรือว่า X Series Speed นะครับโทนสีดำ คันนี้นะครับผมพาเดินชมก่อนว่า รุ่นนี้ มีความพิเศษยังไงและน่าซื้อขนาดไหนนะฮะสำหรับลูกค้าที่ มองหารุ่น LDA แล้วตอนนี้รถขาดนะครับ ก็รุ่น X Series สีดำหรือสีขาวก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้านะครับ ถึงราคาจะแพงกว่ารุ่น LDA แต่ ออปชันที่ได้มาก็ค่อนข้างจะคุ้มค่า กับ ราคาที่เพิ่มขึ้นมานะครับนี่ฮะ อย่างรุ่น X Series นี่คืออุปกรณ์ที่ เพิ่มจากรุ่น LDA นะครับ ก็จะมีพวกสติกเกอร์เนี่ยครับ ที่ wrap มาจากโรงงานนะครับ ติดตั้งจากโรงงานแล้วก็ตัวหนังสือ สีแดงแบบนี้พร้อมกับชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งก็จะเป็นนี่ฮะด้านล่างก็จะมี Kevlar นี่ติดให้เรียบร้อย ชุดแต่งก็คือชุดแต่งรอบคันนะครับ จากโรงงาน นี่คือรับประกันไปกับตัวรถเลยฮะ3 ปีหรือว่า100,000 กิโลนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีเนี่ยครับ โลโก้ เครื่องหมาย X นะครับ ติดให้เนี่ยฮะ ส่วนล้อนะครับ ล้อก็จะเป็นล้อ อันนี้คือล้อเดิมๆรถยังไม่ได้แต่งนะครับ ส่วนการแต่งก็ลูกค้าก็สามารถเลือก จัดสรรการตกแต่งเลือกล้อเลือกลายได้นะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดลูกค้าต้องการล้อแบบไหนก็ทักเข้ามาได้เลยฮะเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดตรงนี้เข้าไปให้นะครับสำหรับล้อที่ลูกค้าอยากใส่นะครับ หรือต้องการแบบ ที่เคยใส่ไปแล้วก็แนะนำเข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับ มีรถหลายรุ่นที่ใส่สวยๆทั้งนั้นเลยฮะ ตรงนี้คือแนะนำเข้าไปดูได้เลยนะครับ นี่ฮะสเกิร์ตรอบคัน ด้านหลังก็มีสเกิร์ตให้ด้วยนะครับ รถที่ติดตั้งจากโรงงานอุปกรณ์ที่ตกแต่งมาค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ แนบสนิทหมดฮะแบบนี้ครับ จะไม่เหมือนชุดแต่งที่มาแต่งเพิ่มนะครับ นี่ฮะแล้วที่สำคัญรับประกันไปกับตัวรถเลยฮะ3 ปีแสนโล เวลาเกิดอุบัติเหตุก็ประกันก็คุ้มครองให้ไปกับตัวรถได้เลยนะครับ แบบนี้ครับ นี่ ด้านท้ายก็มีสติกเกอร์เนี่ยฮะ สติกเกอร์ คาดให้นะครับ ทั้ง สีขาวแล้วก็สีดำนะครับมีให้เหมือนกัน เพราะรถรุ่นนี้จะมีแค่2สีนะครับอย่างสีดำคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 730,000 บาทนะครับ ถ้าสีขาวราคาจะถูกกว่าสีดำ 7,000 บาทราคาจะอยู่ที่ 723,000 บาทนะครับ นี่ฮะ นี่ก็คือทรงของรถคันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นฮะ บางทีลูกค้าชอบเดิมๆไม่ต้องแต่งก็ได้นะครับตรงนี้ นี่ฮะส่วนด้านใน ด้านในที่แตกต่างจากรุ่น LDA ก็คือการเก็บรายละเอียดนะครับ X Series ก็คือจะเน้นโทนสีดำแดงอยู่แล้วนะครับ อย่างนี่ฮะฝ้าหลังคา รุ่น X Series ก็เป็นสีดำทั้งหมดนะครับเนี่ยฮะ รถสีขาวหรือสีดำก็เป็นโทนสีนี้หมดเลยนะครับ นี่ฮะ ก็ค่อนข้างจะดูแลง่ายนะครับโทนสีแบบนี้ รวมทั้งเบาะด้วยนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้า แล้วก็ด้านข้างจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ นี่ฮะรวมทั้งหัวเกียร์ด้วยนะครับ นี่ หัวเกียร์แล้วก็มีตัวคอนโซลก็จะเล่นลายแดงแล้วก็มีอีกตัวหนังสือตัว X ให้นะครับนี่ฮะ รวมกระทั่ง นี่ฮะทั้งเรือนไมล์ก็จะมีสัญลักษณ์รุ่น X Series แล้วก็ โลโก้ ISUZU สีแดงนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ถือเป็นรถ ติดตั้งอุปกรณ์มาจากโรงงาน ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ ต้องการรถด่วนเลยฮะขอแนะนำเลยรุ่น X Series ตอนนี้ มีรถพร้อมส่งมอบนะครับแต่จำนวนจำกัดนะฮะตอนนี้รถเช็คก็เหลือไม่กี่คันนะครับแต่ถ้าพร้อมก็ทำเรื่องเข้ามาได้เลยฮะยินดี จัดให้เลยครับแบบนี้ครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้ไม่สามารถที่จะเดินทาง มาด้วยตัวเองได้ก็ช่องทางออนไลน์นะเป็นช่องทางที่ค่อนข้างจะสะดวกที่สุดนะตอนนี้ลูกค้าสอบถามทักทายเข้ามาได้เลยฮะตามช่องทางที่ลูกค้าติดต่อผมได้นะครับ หลักๆก็คือมีทาง Facebook Inbox นะครับแฟนเพจหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ แล้วก็ใน Line แอดนะครับ Line แอดก็คือแอด ISUZU พิมพ์เล็กนะฮะแล้วก็999หรือว่าจะไปคอมเมนต์ในช่อง YouTube ก็ได้นะครับแต่รายละเอียดที่สามารถจัดส่งแล้วก็ส่งเอกสารทั้งรูปภาพได้นะครับก็จะมี2ช่องทางก็คือ Facebook กับทาง Line แอดเท่านั้นนะครับ นี่ฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นำมา แนะนำแล้วก็มาบอกต่อว่าตอนนี้รถรุ่นไหนมีรถที่พร้อมส่งมอบก็ตอนนี้ก็จะมี X Series นะฮะที่ตอนนี้ พร้อมส่งมอบทั้งรุ่น4ประตู เตี้ยแล้วก็รุ่นแคปเตี้ยนะครับ นี่ฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลย บ๊ายบายครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากด้วยฮะกดไลค์กดแชร์นะฮะชอบคลิปนี้ก็ ฝาก กดติดตามฝากกดคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับต้องการข้อมูลตรงไหนรถรุ่นไหนหรืออยากให้ผมทำอะไรก็ พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมหรั่งป้ายแดงวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับติดตามการส่งมอบรถยนต์ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทยก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ